สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ เริ่มต้นพาคุณผู้ชมมาติดตามกันหน่อย ในเรื่องของเทคโนโลยีและความล้ำสมัยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของปี 2025 ค่ะ เทคโนโลยีหลายอย่างเนี่ยพลิกโฉมก้าวหน้าและล้ำหน้าไปมากเลยทีเดียวนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยผู้คนไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติก็ให้ความสนใจใส่ใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพกันมากยิ่งขึ้น ดังนั้นวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามด้วยกันค่ะว่า เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพทั้งเทคโนโลยีและเทรนด์สุขภาพในปี 2025 มีอะไรที่เราควรทราบบ้าง ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ